เดี๋ยวลองชิมดูเจ้านี้ก่อน เป็นไรดอก กุ้งดิบปลาดิบก็เป็นไรดอก กินได้อยู่ สูตรมั่วสูตรตั๋ว ใส่ไปเลย อยากใส่อะไรก็ใส่ไปครับ เริ่มเดือดแล้วครับ น้ำแห้งแล้วครับ หว่านข้าวครับ เอาข้าวใส่ไปแล้ว ครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะทำกับข้าวครับนี่ นี่แหละ ก็เป็นปลาซิว แล้วก็กุ้งนิดนึงครับ แล้วก็ปู ก็มานอนค้างคืน สูบน้ำเมื่อคืน แล้วก็ดักมุ้งดักกุ้งเอาไว้ ก็ได้นิดหนึ่ง ก็เลยจับปูผสม อุครับ อุ ใบกะเพราเก็บเอาตามนี่แหละ ตามเหมืองนี่แหละ ปรุงปลาร้า อันนี้ก็หอยเชอรี่แต่เมื่อคืนนี่ กินไม่หมด มาดูข้าว โอ้โห ขึ้นหม้อ เต็มหม้อเปี้ย หม้อสนาม โอ้โห กินร้อนๆ อยู่นาพี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่นา กินอะไรก็แซ่บ อยู่นา ค้างไว้หน่อย ตอนนี้ก็กำลังจะย้ายสูบมาครับ ฝั่งนู้นแห้งแล้ว พ่อกับนิวกำลังจะย้ายสูบมาฝั่งทางนี้ อันนี้ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนี่กินเบิดครึ่งขวด ก็เลยเช้านี้ก็ซ้ำอีก เพราะว่าก็วันนี้ก็กินวันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็เข้าพรรษาแล้ว หยุดครับ หยุด 3 เดือน ถ้าหยุดพรรษาปีนี้ก็เป็นปีที่ 10 ครับ ที่เข้าพรรษานี่ 10 ปีละ 10 ครั้งละที่หยุดเข้าพรรษาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาปรุง เดี๋ยวจะมาปรุงนี่เลย อุปลาซิวครับ อุปลาซิว อุกุ้ง อุปู ผสมผสานกันไป กินอยู่ไร่อยู่นา แซ่บ โอ้ ก็นิวก็กำลังเอาสูบลง สูบบิ่งนี่เสร็จก็เสร็จแล้วนะครับ มา เดี๋ยวมาปรุง อุ เขาเรียกอุ บ้านผมเรียกอุ <laughs> มา เดี๋ยวมาปรุงเครื่องครับ พริกแกง ขนาดนี้ ใส่ไปเลย น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าใส่ไป ประมาณนี้ก่อน ผงชูรส ไม่ต้องใส่หลายเดี๋ยวผมร่วง ประมาณนี้ คน อูปลาอูปลาอูปลาซิวอูกุ้ง อันนี้ก็เครื่องปรุงก็เป็น หัวข่าตะไคร้มะกรูด แล้วก็หอมกระเทียมต้นหอมผักชีหอมเปรย์แล้วก็ใบกะเพรา ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ปลากับกุ้งไม่หลายดอกก็ใส่ผักหลายเอา เติมน้ำจักหน่อย จังนิด มีปลาแล้วมันจะไม่สุกเอา คน เดี๋ยวลองชิมดูจังนี้ก่อน เป็นอะไรดอก กุ้งดิบปลาดิบเป็นอะไรดอกกินได้อยู่ เดี๋ยวใส่ปลาร้าได้หน่อย ปลาร้าช้อน ปลาน้อย พอ ได้การแล้วทีนี้ ยังไง อูปลา อูปลาซิวโคราช อูปลาอูกุ้ง ใส่น้ำสักหน่อยถ้าใส่น้ำอีกมันมีปลาตัวใหญ่มันจะไม่สุก อ่ะนี่ เดี๋ยว ห่างเลย อ่ะ เดี๋ยวรอซุกครับ ดูเขาดูเขา เขาเต็มหม้อเปี้ยเออ อ่ะ เจอกันตอนกินเขาครับ เริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มเดือดแล้วหอมหอมกบหอมเกลือเลย พ่อกับนิวก็กำลังจะแกะหอยก่อยครับ ก่อยหอยเชอรี่ หอยอย่างมาก นี่มีแต่หอยเดียวนี่ ถุงปุ๋ยนี่ หอยเต็มเปี้ย นี่ก็ปู เอาไว้ตำน้ำพริก เอาไว้ดักปลาไหล พ่อเก็บไปไว้ดักปลาไหลครับ เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวจะเก็บอีก อันนี้แกะเสร็จเรียบร้อยครับนี่ ใส่ลงไปเลย น้ำพริกก็น้ำพริกจิ้มหอยครับพี่น้อง ใส่ข้าวเบือเพิ่ม ก็อันนั้นก็ใส่ข้าวเบือเหมือนกันครับ ลืมใส่ เพิ่งจะใส่ทีหลังนี่ ปูปลา ก็ใส่ข้าวเบือด้วยครับ สูตรมั่วสูตรตั๋ว ใส่ไปเลย อยากใส่อะไรก็ใส่ไปครับ ชิมสักหน่อยก่อน พอดีนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำจิ้มจิ้มหอยแต่เมื่อคืนเนาะ พอดีแล้วครับ ตอนนี้อูปลาก็สุกครับ สุกแล้ว นิวกำลังจะตักข้าวกินแล้ว มันจะกินข้าวเช้าครับ นี่หอยเชอรี่ ก้อยหอยเชอรี่ อูปลา เออ มา มา กินข้าวแล้วไงครับผม กินอยู่ไร่อยู่นา กินแบบนี้แหละอร่อย